สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับสวัสดีท่านด้วยนะครับ นะฮะ เป็นแต่เป็นแต่นัวเนาะ นะฮะ ทานข้าวค่ะเชิญครับ นะฮะสวัสดีครับเปรียบเทียบพาขมคอเลยค่ะแมนบ่ล่ะ นะฮะบอกจะเห็นภาพเลยค่ะ มักไผ่มักมัน เขามักกัน ย่ายสีบ่มักบักมี นะฮะ มื้อนี้อาจารย์เบียร์ไปใส่คะไม่รู้จะไม่ได้ตามอาจารย์เบียร์เลยลุงไม่ยอมแบ่งมรดกที่ดินจะมีเจตนายึดไว้ฟ้องศาลจ้ะ ใช่ทนายโหนกระแสไหมคะทำไมไปบ่อยจังคะไปบ่อยอะไรไม่ได้ทำไมไปบ่อยจังไม่ได้ไปบ่อยเลยพี่ นะพี่หนุ่มไม่ชวน รูปหล่อปันใดอีไหมาซอยร่วมกันโอ้อ่านไม่ออกพิมพ์ไม่ถูกก่อนตั้งสติหน่อยสิ รอแถมมือนิวกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะหัวฟูมาก ไม่ค่อยเจอลูกชิวแบบนี้เลยค่ะทำไมสามีทำผู้หญิงท้อง ควรฟ้องผู้หญิงหรือ ผัวหรือผู้หญิงคะ <laughs> แล้วต้องรอมันคลอดไหมคะ เอฟ ซี ว่ายังไงตอบพี่แกหน่อย ผัวไปทำผู้หญิงอื่นท้อง ฮ่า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  แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านเข้าข้างใครไม่เข้าข้างใครสักคนเรื่องของเขา นะฮะให้เขามีความสุขด้วยกันหวังว่าเขาจะมีความสุขกันแล้วก็จับมือ happy ending เศร้าด่ากัน นะครับแต่ถ้าด่าแต่ถ้าหยุดด่ากันไม่ได้นำเต็มปอดเลยว่าเข้าข้างไผนำยายหยองเข้าข้างผู้ชนะแล้ว นะครับ เนาะอันใดที่มันคุยกันได้ก็คุยกันซะ อันใดคุยกันบ่ได้ยองกันลดนั่นละกำลังใจที่แสนดีอย่าถามอีกอย่าถามดูถามไปเขาก็เอาไปตัดอีก นะครับคอยกับมาด่าคอยอีก นะฮะฉันพิมพ์ถูกเด้ค่ะเข้าใจข้อความมันไหลไวทนายต้องฝ่าวอ่าน นะฮะสวัสดีด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยค่ะทนายเพิ่งตื่นเหรอผมนอนตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ตื่นเก้าโมง นอนตื่นนอนตื่นตื่นมาตอนตีสองครึ่ง ดอกลอยรายวันเขาบอกจะส่งทีมวงที่บ้านขู่ประจานตำรวจจ้ะ แจ้งความได้เลยจ้ะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง สวัสดีทนายสวัสดีครับสวัสดีท่านด้วยนะครับ จัดทรงผมเนี่ยมันจัดตั้งแต่บริษัท ผมไม่ได้สระผมอะ ฟูๆหน่อยพี่เดี๋ยวไปคิดเยอะวันนี้สบายๆหน่อย ไม่หนาวจ้ะแมนจ้ะรำคาญวันๆบ่มีหยัง หยังดีขึ้น ฟ้องกันละนาวตามบทสนทนาปลอดภัย ตามทนสนปลอดภัย ตอบตรงเนาะทนายฟังเข้าใจง่ายขอบคุณครับหนูกลับมาติดตามย้อนว่าทนายว่า คนพ่อปันกันแมนคนพ่อปันกันอยู่น้ำกันอยู่หันละ บดีกันดอกคนพ่อปันกัน อยู่กับใครคะอยู่กับน้องสะใภ้จ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับแนะนำทนายดีๆขอนแก่นให้หน่อยค่ะดีทุกคน นะฮะเอาสิทธิ์อะไรไปบอกว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีบ่มีสิทธิ์ดีทุกคน กำไผกำมั่น ซื้อรถด้วยกันแล้วเลิกกันเขาเอารถหนีไปค่ะฟ้องศาลเลยจ้าคนอีหยังดากันยังรอค่ะคนไทยจ้าคนอุดร ลูกนี้หล่อแบบบ้านๆจ้าทนายอยู่กุมภาวาปีจ้า พ่อแม่สามีเสียชีวิตสามีก็เสียชีวิตแล้วมีสองคนค่ะเราจะได้มรดกไหมคะ มีอะไรมีลูกเหรอมีลูกสองคนลูกไงรับแทน คนไทยจ้า เพิ่งตื่นแน่เลยจ้า ไม่รู้ จากสักคนไงคะ สวัสดีค่ะก็ไม่รู้เพราะผมจะไปรู้ไหมล่ะทนายมีอยู่แปดหมื่นคน นะครับแล้วผมจะไปรู้กับเขาไหมล่ะกำไผกำมั่นพี่หาไผหามั่น นะครับ สิให้มาให้ทนายหาทนายให้กันมันสิไปตอบถูกดิ นะฮะ ถ้าจะฟ้องผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วทิ้งงานต้องเอาทนายเฉพาะทางไหมคะ ถ้าทนายทั่วไปรู้เรื่องไหมล่ะ นะฮะเป็นโรคปอดสิไปหาหมอทั่วไปสิไปหาหมอโรคตับเป็นโรคตับสิไปหาหมอมะเร็งเจ้าคิดว่ามันจะรักษาถูกปะล่ะ นะฮะคอยกระทำมึงสั้นนะฮะแต่มันเป็นหมอคือกัน เข้าใจไหมคนที่เขาชำนิชำนาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันย่อมดีกว่า ขึ้นได้ไปอย่างเจ้าจะสร้างเฮี้ยนจะไปหาสร้างสมรสมันจะสร้างในบริเฮี้ยน นะฮะมันก็เป็นสร้างคือกันเจ้าก็ต้องเข้าใจใช้สมองคิดคิดนิดๆนะ นะฮะว่าความคดีเมียหลวงเมียน้อยไปใช้คดีทนายไฟแนนซ์ฟ้องสิเจ้าคิดว่ามันจะท่านเขาบ่ล่ะ นะฮะ เข้าใจไหม นะฮะเวลาเราไปทำงานทำอะไรเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ใช้คนเก่งเจ้าจะใส่ไผ่เจ้ามีเงินใส่คนโง่เหตุงานเจ้าได้หยังลูกน้องที่มาทำงานก่อสร้างสมมตินะเป็นผู้รับเหมาบักหนึ่งปึกบักหนึ่งสลาดบักหนึ่งเหตุงานดีบักหนึ่งเหตุงานโง่เจ้าอยากใส่บักใดเจ้าก็อยากใส่บักสลาดเงินเดือนเท่าไหร่มือเท่าไหร่มือละเจ็ดร้อยใส่บักปึกมือละสามร้อยก็อยากขี่ข้านจ้างมันมันขี่ข้านมันเหตุบ่ดีมันก็วิสัยยังไงมันก็เป็นแบบนั้นเข้าใจไหมใช้สมองคิดผิดตั้งแต่การเลือกทนายความแล้ว เข้าใจบ่ การใช้คนคุณต้องใช้คนเก่งใช้คนโง่นี่มันก็ได้แต่เรื่องโง่ๆหั่นล่ะแล้วผิดพลาดมามันแก้ไขไม่ได้บางคนอยากได้ของฟรีบางคนอยากได้ของถูกซ้ำซุ่มขี่กระตือกนี่ มันจะผ่านบ่ล่ะ เว้ากับบ่ฮู้เรื่องอยู่ขนาดเว้ากับเจ้ายังบ่ฮู้เรื่องอยู่มันจะเอาความอะไรไปว่าความชนะเขาได้ ห่วย อย่าถาม นะฮะอย่าปึกคนอื่นโง่มันเรื่องของคนอื่นแต่เราอย่าโง่ แล้วการที่เก่งที่สุดคือการใช้คนเก่งทำงานการเลือกคนใส่กับงาน คนที่เก่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมต้องเรียนหนังสือเก่งได้ผมต้องเรียนนี่เก่งไม่ไม่เกี่ยวฮะการที่เก่งคือการใช้คนเก่งทำงานมีเงินมาแสนหนึ่งสมมตินะทนายแถวบ้านเฮาเอ้ยมันปึกไว้จะใส่สามหมื่นแต่งานนั้นมันจะต้องใช้คนที่เก่ง จ้างแสนหนึ่งหรือมันจบจบบ่จบจ้างสามหมื่นมานั่งเกียนแม่มึงเอ้ยบอกกับกูกับบ่หูเรื่องแม่มึงเอ้ยกูจะยังไงเนาะชีวิตกูแม่มึงเอ้ยมึงจะไหวบ่วะ แม่งเอ้ยย่างขึ้นศาลก็บ่ไหวอยู่บอกกับบ่หูเรื่องอยู่ จังเสียจะเอาอะไรยอมจ้างแสนหรือจะจอมจ้างสามหมื่นผมถามเถอะในความเป็นจริง นะครับอย่าจม อย่าจมผมขอลองอย่าจมหลายๆนะครับใช้คนโง่ก็โง่ครับงานทุกชิ้นนะไม่ใช่อาชีพทนายความอย่างเดียวงานทุกชิ้น เข้าใจบ่ ถ้าค่าสั้นเขาสิมีสถาปนิกบ่ค่าสั้นเขาสิมีบริษัทบ่ค่าสั้นเขาสิมีใบประกอบวิชาชีพนู่นนี่นั่นบ่เข้าใจไหมงานบางอย่างมันไม่ได้มันไม่ได้ทำได้ทุกคนเข้าใจบ่ นะฮะถามว่าสร้างแถวบ้านต่อห้องน้ำตอนนั้นตอนนี้ได้บ่ได้ฮะแต่งานบางอย่างนี่สร้างไอ้แถวบ้านเฮาเนี่ยนะครับสถาปนิกเนี่ยเขาจะไปสร้างตึกแปดร้อยสั้นนี่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดบ่ได้ฮะคุณต้องมองหลักของความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ให้เข้าใจกันเข้าใจบ่ ห่วย ถามความเป็นจริงเนี่ยเป็นอย่าง นะครับเบ้ากันบ่เบ้ากันบ่ชนะมาจากคดีไอ้ชนะได้ผมเก่งได้ผมชนะมาจังสันจังสี่อุ้ยจังสันจังสี่เขาลองเงินมึงอ่ะ นะครับเขาลองเงินเจ้า คุยเนี่ยฟังดิ นะครับ คุยดิฟังดิฟังเขาตอบโต้กันเขาถามมาตอบหนึ่งถามมาตอบสองถามถามตอบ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 ได้คือจบนี่คือคนที่เขาเข้าใจถามมาตอบไปนี่หาคนที่มันถามมาตอบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าคุยรู้เรื่องเนี่ยอันนี้คือแก้ไขได้แน่นอน แล้วคนไปถามปั๊บเนี่ย หามเอ้ยทำนี่ก็บ่หูเหมือนคดีแชร์ผมยกตัวอย่างคดีแชร์แชร์ขั้นบันไดแชร์วงขั้นบันไดกินแจกดอกนะฮะรับตามมือจอง ขั้นบันได ขั้นบันไดรับตามมือจองวงเปีย วงบิด นะฮะไอ้แจกดอก มันจะไปจ้างทนายไอ้ฟ้องสู่คดีแชร์เรื่องของปล่อยเอ่อเรื่องของฉ้อโกงผมถามหน่อยขนาดไอ้แบบเนี้ยเขายังอธิบายคุณไม่ได้แล้วมึงคิดว่ามึงสิรอดคุกบ่ล่ะคอยถามจังสั้น นะมีคนมาถามใช้ทนายเหมือนกันไหมทนายเหมือนกันครับทนายเก่งทุกคนครับโง่ที่สุดนั่งอยู่นี่ นะนี่นั่งที่โง่ที่สุดนั่งอยู่นี่แต่ด่าเก่งที่สุดอาจจะนั่งอยู่นี่ด้วยก็ได้ เข้าใจไหมครับให้เราเลือกหาสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น อยากได้ของถูกแต่ตลาดนัดอยากได้ของแบรนด์เนมกับเติ้งห่างแม่นไม่ซ้ำนั่น แล้วแต่เฮาสิมัก เนี่ยมันเลือกอย่างนี้ฮะ เป็นผมบอก มือเศร้านี่เขาจะมาจ้างถมทีเท่าได้เอาเลยให้มันแล้ว นะครับว่าต่อดอกกี่ขั้นต่อเสียเวลาเวลาผมเวลาเป็นอย่างอื่นดีกว่า นะเขาจะเอามาถมทีเมื่อกี้มาเศร้านี่เขาจะเอิ้นสองหมื่นผมต่อไปหมื่นก็เขาจะบอกว่าหมื่นเจ็ดห้าร้อยจบกันเอาตามนั่นจบฮะบ่ต้องไปเสียเวลาบ่ต้องลำลีลำไล่เอาเวลาเพจอย่างอื่นดีกว่า นะฮะผมไปว่าความหมื่นหนึ่งผมได้สองสามหมื่นแล้วภาษาถมทีเขาเจ้าเฮ็ดเบิดมือเข้าใจบ่ครับอย่าลำลีลำไล่นะครับให้มันแล้วแล้วมันจบบ่ต้องมานั่งเครียด นะฮะหลักในการจ้างทนายความเนี่ยทนายความแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าทนายความแต่ละคนไม่เท่ากันผมถามทนายดังๆในโซเชียลท่านหนึ่งนะครับถ้าไม่ล้านไม่ต้องมาหาพี่นะบอกมันด้วยนั่นเห็นบอกฮะเขาบอกว่าล้านนะครับไล่เจ้าของซ้ำนี่เขาจะว่าจ้างสร้างแม่มันคือกันนะไม่เสียเวลาแล้วตอนนี้นะครับค่าทนายความเนี่ยนะครับอยากซอยครับพี่น้องประชาชนอยากซอยครับแต่ว่าเวลาช่วยปั๊บอันอันอันเอาหลายเอายากอ่ะเข้าใจปะ แห่งคนจ่ายค่าได้น้อยไอ้ค่าทนายถึกๆแห้งเว้ายาก อันซุ่มจ้างมือละแสนนี่นะครับ โอ้ยแป๊บเดียวเอาเลยแล้วแต่ทนายเลยอะไรให้พี่เซ็นตามตรงไหนให้พี่จัดการอะไรบ้างเขาบอกมาเลยครับ นะฮะ ง่ายมากเลยครับ ง่ายมากเลยครับ นะฮะง่ายมากเลยคนที่จ่ายแพงๆนี่ง่ายมากเลยครับ เขาเขาจ้างเลยครับเขาไม่เขาไม่สนด้วยบางคนเจอมาจ่ายสดด้วยจ่ายเลยเดี๋ยวพี่จ่ายเลยนะครับน้องไปทำตามงานนั้นเลยลางคนได้บ่ต่อได้บ่ไปต่อหม่องอื่นบ่ต้องมาต่อข่อยรำคาญข่อยไปเอาผู้อื่นไม่ก็ได้นะครับมันต้องมันแล้วแต่ครับมันแล้วแต่คนเข้าใจไหมฮะมันแล้วแต่คนว่าจะแค่ไหนอะไรยังไงนะครับไม่ใช่ว่าคุณมีสิทธิ์อย่างเดียวมันเป็นสัญญาจ้างทำของใจเขาใจเราคุณมีสิทธิ์ต่อได้คุณมีสิทธิ์เลือกได้เขาก็มีสิทธิ์เลือกลูกความได้เหมือนกันอย่าไปด่าเขาบางคนเพิ่นยิงค่ะ ก่อนจะบอกว่าเขายิงมึงมึงเจ้าของไปมึงมึงเรื่องหลายอ่ะเข้าใจบ่ฮะมึงเรื่องเยอะครับ มึงเรื่องเยอะเขาก็ไม่เอาเข้าใจบ่รำคาญลางคนเนี่ยเขารับคดีเขามาให้ปั๊บเรื่องหลายอ่ะครับ ไม่อยากรับเลยพูดจริงๆนะบางคนเนี่ยฟังทำไมฟังเลยทำไมถ้าค่าทนายคนนี้แพงจังเลยครับทำไมแพงจังวะฟังกับลูกครับว่า มันเรื่องหลายผมจะเอาให้อย่างคนเรื่องหลายผมไปเอาคนที่เขาคุยรู้เรื่องดีกว่าถึกๆเราคุยกันรู้เรื่องง่ายๆสบายเฮ็ดหยังก็ได้แล้วแต่เลยสิสั่งสิสั่งเขาก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้กับลางคนแมงเรื่องหลายกูบอกมึงดอกปวดหัวมานอนเครียดเฮ็ดหยังแล้วคนที่อันตรายที่สุดในการว่าความเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายตรงข้ามร้องผมเนี่ยร้องไปสามคดีมีฝ่ายตรงข้ามร้องอ่ะมี นะฮะ แต่คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามครับลูกความเรา บางทีเราหวังดีกับมันบางทีเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เขาแต่พอไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยกลายเป็นว่าเราโดนเข้าใจไหมครับคนที่น่ากลัวไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามครับแต่คนที่น่ากลัวคือลูกความเรานี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับจำไว้จำใส่สมองไว้อย่าไปออนตลก อยู่อุดรฮะอย่าให้ปล่อยวะ ยังปล่อยบ่เก่งอยู่ นะครับให้เข้าใจกันถ้าเจอกันแล้วไม่โอเคกันเดินหนีฮะคุณไปหานะฮะสำนักวัวสำนักวัวก็มีสำนักวัวสำนักควายก็มีแต่ควายนั่นแหละนะคนละสำนักเข้าใจบ่ สำนักไผ่สำนักมันคนคือกันมันค่อยพอกันเสื้อค่อยโลด คน คือกันมันสิพอกันคนเหมือนกันมันจะเจอกันคนที่เด็ดขาดเหมือนกันแล้วชัดเจนเหมือนกันมันจะชอบกันแต่ถ้าคนไหนที่มันมาหาตามใจไอ้พวกมาหาตามใจเจอผมนี่ ดีดออกเบิดละ ผมด่ามันก่อนอยู่บ่ได้ละครับมันไม่เอามันไม่เอาผมแน่นอนผมถามหน่อยเมียน้อยอย่างเงี้ยจะมาจ้างผมได้ฮะผมพาไปรับสารภาพมันเอาไหมมันไม่เอาหรอกครับมันหนีฮะ มันหนีเลยเสื้อคอยโลด นะครับเมียน้อยจะมาจ้างเหรอครับมาสิค่าทนายเท่านี้ด้วยนะครับแล้วก็พาไปรับสารภาพไปไหมบ่เอาครับมันบ่เอามันจะไปหาคนว่าไม่ผิดนะคะหนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ผิดค่ะเขารักหนูค่ะนู่นนี่นั่นมาหาข่อยเจ้าคิดว่าข่อยสิด่าปะล่ะ นะฮะมันก็บ่เอาข่อยคือเก่าสำนักควายเจอสำนักควายเลยฮะสำนักงัวอยู่กับสำนักงัวแหละครับคนพ่อกันมันสิอยู่น้ำกันเจ้าจำไว้เลยนี่แหละคำตอบ นะฮะ ทนายเว้าเรื่องเอมิล่าเนี่ย บ่เว้าดอกเรื่องเอมิล่าอีหยังข่อยบ่ฮู้เรื่องอย่าไปเว้าหลายข่อยเจอไปดอกนึงแล้ว นะฮะเขาด่าข่อยมารอบนึงแล้วบ่ฮู้บ่ นะฮะ สร้างแมนบ่แม่นพี่น้องข่อยจะคนอย่าไปเว้าเรื่องผู้อื่นหลายเว้าเรื่องเจ้าของนี่ นะฮะไผสิเป็นน้อยเป็นหลวงไผเรื่องของไผของมันบ่เกี่ยวกับข่อย ฮู้เบิดผู้ฮู้เบิดทุกเรื่อง